สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เอา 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 นอนลง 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 เฮ็ดอีหยังจั่งซั้น เอา เอา อือ เออ เอายกขึ้นขานั่น <laughs> สองขา สามขา เออ ยก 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 โอ้ย อือ อือ อืม นอนครับ นอน นอนครับ นอน นอนลูกนอน อย่าดิ้น อย่าดิ้น อย่าดิ้นครับ อย่าดิ้น อืม โอ้ย เนาะ เสียงอีหยัง นอนลูกนอน นอนดีๆ นอนดีๆ อย่าดิ้น แน่ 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 อืม อืม บ่ได้อีกดอก บ่แล้วดอก เออ นอนบ่ได้ที่เนาะ ขาดหมดแท้ๆล่ะ หางนั่น ขาดแท้ๆ เต็งหลุดออกแท้ๆ หลุดออกหมดแท้ๆ เป็นกระจุกเลยล่ะนี่ เอา เออ เอาโซ่มาเกี่ยวขาเจ้าของอยู่เนาะ อืม เออ เออ เอา เถิด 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 อ่ะ เถิด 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 มันเฮ็ดจะเฮ็ดอีหยังจั่งซั้น อื้อ รถตู้มาหยังน้อ รถตู้นี่น้อ ตู้ครับ รถตู้มาหยังรถตู้ มาจับเด็กน้อยแน่นี่ รถตู้เอ้ย มาจับเด็กน้อยแน่นี่ เด็กน้อยดื้อนี่ พุ่น สินอนก็บ่นอน เถิดหน้าเถิดหลังอยู่นี่ อืม จักว่าเฮ็ดท่าหยังเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ อื้อ ไปแล้ว <laughs> ไปทางงามๆบาดนี้ อย่าดื้อ อย่าดื้อ อย่าดิ้น อืม ดินแห้งค่ะคุณคุณ เจ้าว่าขั้นอีหยังเจ้าว่านี่อีหยังป้าด เด็กหน่อยอีหยังจังสิดื้อแห้งแท้ เบิ่งเบิ่ง อยู่ซื่อๆบ่เป็น อืม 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 นอนลงดีๆ เอาเอา เอา เอาเอา เบิ่งเพิ่นเฮ็ดท่าของเพิ่น เฮ็ดหยังจังซั่น แน่ นั่น มาแล้วบัดนี้มาแล้ว อืม อืมอืม แน่ <laughs> จะเอ จะเอ จะมิ่งจะจะมิ่ง นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น เอาแท้เอาแท้วันนี้เอาแท้ อืม อืม